คำสั่งของของกันนายกรัฐมนตรีในชั้นโอกาสต่อไปก็ขอเห็นชิญท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษาเป็นแบบก็เข้าใจอันหนึ่งขาเห็นท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้ากองเลขาของคณะสุขภกิจเห็นบรรดาื่อมั่นสมที่นับถือข้าพเจ้าแนวการมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาและกระตั้งน้าให้การนำกระทรวงก็คือในนามของคณะสุขภกิจของคะแนนการศึกษาและกีฬาในเรื่องในโอกาสที่มีการแถลงข่าวของท่านหัวหน้ากองเลขาในวันนี้ข้าพเจ้าก็ถือโอกาสนี้ขออนุญาตแจ้งหรือว่าขออนนุญาาตประชสััมพธ์ ขอความพ่วมมือไปอยังพ่อแม่ผู้ปกครองของนักศึกษาลาวที่กําลังศึกษาอยู่ต่างประเทศซึ่งระยะผ่านมาพ่อแม่ผู้ปกครองมีความกังวลหลายต่ตอน,นักศึกษาที่กาลังศึกษาู่บรรดาประเทศในทั่วโลกนี้ท่าพระเจ้าก็เหียนต็อนรดาททานทราบว,ว่าปัจจุบันนักศึกษาเราเขามีกว่าเกือบสองพันคนที่กําลังศึกษาอยู่ในกว่าหลายกวชาสประเทศในโลกในนั้นหลายกลุ่มือแม่นอยู่สสวเวียดนามและอยู่สสวจีแนแต่บรรดาประเทศเหล่านั้นที่กันยังอยู่ในระยะการระบ,บาดของคนะเหบบนี้ของควิด -19 ปนี้คือทางท่านมนตรีกอเลขาไ้แจ้งไปนั้นต่อปัญหาดังกล่าว แน่นอนพ่อแม่ผุ้ปกครองนักศึกษาเหล่านั้นก็มีความเป็นห่วงเป็นใย,ยอยากให้ลูกตัวเองลับมาด้วยความปลอดภัยแต่เนื่องจากว่าในสภาพอัเกาแต่ละประเทศในคงเขตและภาคพ,พื้นและในโลกโดรวมจะมีกฎหมายของไทย,ยของเราในการคุ้มครองควบคุมพญ,ญาดางกล่าๆนี้ถึงว่าระบาดหนักหรือเบาแต่ทั้งหมดนั้นทั่วโลกได้ยืนยันว่าพญ,ญาดังกล่าวนี้มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตถ้าท่านหากักมีผู้หนึ่งปิดมันจะต่อไปเป็นซิเป็นสาเป็นล้อยเป็นพันอันนี้จะถ้าประภาหักสกัดกันได้ก็หมายความว่าพระเขาจะไทยคนหลีกจากเสพพญาดใดและสามารถเอาชีวิตคนดจานนวลห ฉะนั้นต่อกับขบวนการของการเคลื่อนย้ายของนักศึกษาจีงเป็นมีความสําคัญหลายแน่นอนพราะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกับลูกของตอนเองอยากให้ลูกมีความปลอดภัยได้ลูกกลับบ้านอันนี้เป็นห่วงเป็น,นใยน,นั้นหลายหลายหลายที่สุดก็แม่นอยู่เวียดนามแต่อยู่จีนแต่อยู่จีนพ,พ่อก็มีความภูมิใจเมื่อเช้านี้ก็ได้ข่าวทางออนไลน์แล้วว่านักศึกษาลาวที่กำลังเรียนอยู่มาอะไรทุ่งห้าท่านแม่มีความปลอดภัยดีในขั้นพื้นฐานคือว่าเขาจะค้นค้นพิดแล้ว อันนี้ข้า,เาพเจ้าขอแสดงความขอบใจทางการนำของรัฐบ,บาลลาวเขาก็คือการนำของจีนก็คือมาหลายวันที่ได้บังหยงดูแลนักศึกษาจำนวนย่างติดข,ข้างท่งา,านได้มีความปลอดภัยแล้วอันนี้ก็ขอฝากความนำ,นำสื่อมวลชนเพื่อไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของจำนวนนักศึกษาดังกล่าวที่ได้กำลังใจนักศึกษาเหล่านั้นยังสืบต่อศึกษาทำเฮียและดำรงชีว,วิตอยู่ได้เฉพาะกรณีที่พวกเขาเห็นที่พวกเขาจะต้องได้เอาใจใส่และเป็นการเคลื่อนย้ายของนักศึกษาที่ตามลำพังใจอันนี้ทางขั้นเทิงรัฐบาลก็เป็นห่วงเป็นใหญ่ก่อการปฏิบัติ คำสั่งของนายกเล็กปีศูนย์หกนั้นถ้ามีการเคลื่อนย้ายผิดกฎหมายก็หมายความว่าทางผิดกฎหมายของบ้านเพื่อนและผิดกฎหมายของบ้านเราฉะนั้นในกรณีนี้ข้าพเจ้าจึงอยากขอสืบถึงฝากความประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของนักศึกษาเราเฉพาะกรณีอยู่เวียดนามอันนี้เป็นเป็นกรณีใหม่บ่แม่นว่านักศึกษาเหล่านี้ติดพญาติบ่แม่นข้าเจ้าท่านกังวลใจพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะคิดถึงเพราะข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์ได้รับหนังสือและขอไปรับเอาลูกกลับคืนมาเพราะว่านักศึกษาเราอยู่เวียดนามนี้หมื่นหกพันคน อยู่ทุกแขวงตั้งแต่เหนือฮัทไต้และนักศึกษาลาวก็ไปจากทุกแขวงแต่เหนือฮัทไต้ที่มีสายแดนติดจอดแล้วกรณีของแขวงหาติ้งเป็นเป็นแขวงหนึ่งที่ติดจอดกับสายแดนระหว่างบริคัทไทกับขมุนหลักการเป็นใกล้ในกรณีนี้ในเมื่อวานนี้นี้นะครับเจ้าตันเซ้าเมื่อวานนี้ครับเจ้าได้ครับเป็นวัดแฝงของห้อ,องการกรุพันธ์ชนะเอกกุพันธ์ต่างประเทศของแขวงหาติง้งซึ่งเป็นส่งจดหมายนถึงกงสุงใหญ่ของลาวเราอยู่ดานนังได้แจ้งว่ามีนักศึกษาลาวจำนวน51คนห้าสิบเอ็ดคนหนีออกจากหอพักคาำว่าหนีจการรคคุ้มองขอกมายไร ในนั้นมีจาก3สถาบันใหญ่เนื่องมันมหาอะไรหาติ้งจำนวน70คน2มันวิทยาลัยการแพทย์หาติ้งจำนวน53าสิบสามคนและสามแม่นมหา,หาอะไรวิทยาลัยเทคนิคเวียดนามเยอรมันจำนวนช8คนจำนวนนักศึกษาเหล่านี้อยุหพาครากข้าราชกาอาจจะมีความกรรมังวลหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นห่วงเป็นใยข้าเจ้าก็เลยคำว่าว่าลักหนีข้าพเจ้าไปจากเราข้าเจ้ามีออกจากหัวภาโดยบประธานอนุญาตพาสดุก็บอกเอาเพราะว่างเฮียร์ข้าเจ้าเก็บพาสดุเมียนไว้เพื่อข้าเจ้าเบิ่งแง่งดูแลมทุกอย่างตามการรายงานตอนนี้ประมาณ2อาทิตย์ของวิทยาลัยการแพทย์ ซึ่งมีนักศึกษาลาวเรเียนอยู่ทันประมาณ2,000กว่าคนจากจิบหกแข้งเนาะและข้าราว่ารข้าราชาได้ดูเมืองแง,ง,งดูแลดีที่สุดได้มีการตรวจสุขภาพทุกเช้าท,ทุกแรงได้มีอาหารการกินให้ครบถ้วนได้ให้เรียนผ่านสื่อออนไลน์ฉะนั้นข้าราชาได้คุม้มครองอย่างเข้มงวดตามระเบียบและกฎหมายแต่บังเอิญนักศึกษาจำนวนนี้ได้ออกจากหอพักออกมากลับมาบ้านนะข้าราชกาก็ได้มีข้าราชกาก็ได้ส่งลายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดในเมื่อเป็นนั้นเมื่อวานนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้พยายาม ติดต่อสื่อไปทางสายตั้งได้มีแจ้งการไปถึงศึกษาธิการเลอือกตัวงทุกแขวงทุกประเทศเพื่อให้ติดตามนักศึกษาจำนวนมากในกล่กาวนี้ว่าข้าเจ้าไปสาิสระอยู่นำพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าไปอยู่บันไดอยากให้ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนยกท่านหมายความว่ามีติดบทบที่ทั้งบุตรานุู้แต่ว่าต้องได้มีการกักกันเพื่อบรงสภาพของอพญาต จะติดมานำดีบอเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจฉะนั้นอย่างว่าพจะจึงขอสื่อไปยทางพ่อแม่ผู้ปกครองให้ดูแลลูกหลานของตนในระยะนี้และสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ต่างประเทศในจำนวนกว่าสามประเทศนั้นขอให้พวกท่านพ่อแม่ผู้ปกครองจงให้กำลังใจลูกหลานของตนและให้ดังใดติดต่อขอทานและกับเจ้าให้กับเจ้าปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของประเทศเจ้าภาพที่เราเรียนอยู่นั้นและพย,ยายามตั้งใจทำเรียนตามที่มหาวิทยาลัยต่างๆที่แต่เจ้ามีวิธีการเรียนการสอนให้ในระยะที่มีพนักอ่า อาิตยดต่อเรื่องนี้ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าผ่านการประชาสัมพันธ์ถึงพุณแม่ข้าพเจ้าเองก็หวังอย่างยิ่งว่าคุณแม่ผู้ปกครองของนักศึกษาจะให้กำลังใจแก่ลูกหลานทุกคนเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพียนต่อไปและเชื่อมั่นต่อการลำพาของพรรคของรัฐเท้าและเชื่อมั่นของการคุ้มครองของประเทศชาติที่มีนักศึกษาเพียนอยู่นั้นขอให้พวกท่านจงอุ่นใจถ้าเรามีสิ่งใดหาก ทางด้านการศึกษาบ,บ,บ,บทพบบททวนหรือว่าการบางแยงดูแลบททางควบบนทวนก็ให้ส่งข่าวมาทางสายด่วนของกระทรวงศึกษากร้าพเจ้าได้ร้าไปเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าจากกรณีที่นักศึกษาของ,ของ,ขย,ขย,งยูฮา,า,กกา,า,ออาติ้งกลับคืนบ้านโดยบุตรตามระเบียบนั้นกร้าพเจ้าอยากให้มีอีกดังนั้นขอเรียกร้องมาทั่วสังคมก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความร่วมมือและบอกลูกหลานของตนให้อดทนอดกันและพยายามปฏิบัติอยู่ในใต้การคุ้มครองของสถาบันการศึกษาของตนนั้นและพยายามหลีกเลี่ยงจากกันที่จะติดเชื้อนำคนอื่น ข้าพเจ้าขอยืนยันว่านักศึกษาจำนวน1 5ชิคนนั้นเบแมนข้าเจ้าติดเชื้อหรือติดหาบุรดคมีแต่ว่าการเคลื่อนย้ายของข้าพเจ้าันบุตรตามระเบียบบุรได้ครอบของเฮียนบุตรได้ครอบสถาบันข้าพเจ้าออกมาโดยพลการที่บุตรถึงบุตรได้รับอนุญาตดังนั้นจึงว่าขาก็ยังต้องได้ติดตามเพื่อบรรยายลูกแหลงเพื่อให้ในความปลอดภัยนะข้าเจ้าขอขอบใจ่ารอรัฐมนตรีว่าไปเร์เซ็นตทางงบประัการให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเกี่ยวกับเรื่องที่เหาบุรีครับเฉลี่ยมามีกา่า ติดตามเพกเพกนี่เด้อ